สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ถือเป็นเกียรติที่ได้พบคุณนะคะ
꿈이었던가 생각해 보네요. 그대 맞다면
ไว้มาเจอกันที่นี่ ตอนคริสต์มาสนะ
있어요. 사랑에 미친 거라 말하지 마요. 그냥
อากาศดีนะคะวันนี้
힘들어 참아 말없이 껴안고
ปกติแล้วเขาดูไม่ค่อยเป็นมิตร แต่ถ้าอารมณ์ดีเขาจะถ่ายรูปที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอเลย
งั้นเราเริ่มจากตรงนี้ดีไหมคะ ด้านซ้ายฉันดูดีกว่านะคะ ถ้ายืนแบบนี้ประมาณ 45 องศา เป็นไงบ้างคะ
คุณเป็นใครครับ
คะ อ๋อ ซองแฮราค่ะ ชื่อความหมายเดียวกับคำว่าทำซะประมาณนั้นนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
Just in my space. 괜찮아요. 눈 뜨지 마요 그대. 우리
แม็กซ์ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง